รายงานสรุปการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา
ตัวเรา
2564
ท่าน เธอ ไป และ มา
นายทิติวุฒิ หัตถศาสตร์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู จากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง โดยมีคุณครูพี่เลี้ยง นางสาวมลิสาโพสวัสดิ์ ผู้ประสานงาน นางสาวทิติมาธนศรี และมีอาจารย์นิเทศ ฝ่ายนาฏศิลป์ นางสาวทิติมาอ่องทอง และอาจารย์นิเทศ ฝ่ายการศึกษา นายณัฐพันธ์ยนต์วิสูตร หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/9 ปฏิบัติการสอน รายวิชานาฏศิลป์ไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ได้แก่ ห้อง 2 4 6 8 10 และ 12 ปฏิบัติการสอน รายวิชาสาระเพิ่มเติม นาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 2ด้านการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆ ของโรงเรียนสิงห์บุรี เพื่อเรียนรู้งานทั้ง 5 ฝ่ายด้วยกัน ได้แก่ ฝ่ายงานวิชาการ ฝ่ายงานกิจการนักเรียน ฝ่ายงานห้องสมุด ฝ่ายการเงิน และฝ่ายธุรการ โดยมีตารางปฏิบัติงานกำหนดการปฏิบัติงานไว้ มีการเข้าร่วมประชุมประจำเดือน โดยร่วมกับผู้บริหาร ครู บุคลากรในระบบออนไลน์ ปฏิบัติหน้าที่แสดงต้อนรับ ผู้อำนวยการโรงเรียนสิงห์บุรี ร่วมตรวจทานผลการเรียนกับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในปีการศึกษา 2564 ร่วมแสดงไว้อาลัยในพิธีพระราชทานเพลิงศพ มารดาคุณครูอุเทนเปียหลอ ดูแลการแต่งหน้าและการทำผม นักเรียนในการแข่งขัน To be Number One ฝึกซ้อมนักเรียนเพื่อนำไปแสดงในงานพระราชทานเพลิงศพ มารดาคุณครูอุเทนเปียหลอ ดูแลฝึกซ้อมนักเรียนในการแสดงในงานเทศกาลกินปลาประจำปี 2565 ควบคุมนักเรียนในการแสดงชุดฟ้อนราวดวงเดือนในงานเทศกาลกินปลาประจำปี 2565 ทำความสะอาดอาคารเรียนหมวดศิลปะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ ฝึกซ้อมและควบคุมนักเรียนในการแสดงชุดฟ้อนราวดวงเดือน ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรตามจุดต่างๆในช่วงเช้าและช่วงเย็นตลอดภาคการศึกษาระหว่างการเปิดออนไซต์ เข้าร่วมโครงการสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการของผู้เรียน Friday Art for You ปฏิบัติหน้าที่ฝึกซ้อม ควบคุม และแสดงในโครงการสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการของผู้เรียน Friday Art for You ฝึกซ้อมและควบคุมการแสดงชุดฟ้อนราวดวงเดือน ต้อนรับคณะศึกษาธิการ สพม.ปฏิบัติหน้าที่ดูแลนักเรียนในที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/9 ในการเข้าแถวเคารพธงชาติ ด้านผลงานต่างๆ ตลอดภาคการศึกษา สร้างใบความรู้และสื่อประกอบการสอนประเภทวิดีโอสำหรับการจัดการเรียนการสอนในภาคการเรียนที่ 2 นี้ ทั้งนี้กระผมขอขอบพระคุณ คุณครูพี่เลี้ยง อาจารย์นิเทศจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง และขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร ผู้ประสานงาน และบุคลากรโรงเรียนสิงห์บุรีทุกๆท่าน ที่มอบประสบการณ์ และทักษะการปฏิบัติงาน ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณครับ